ภาพที่ท่านได้เห็นอยู่นั่นคือช้างเผือกครึ่งตัว เผือกตั้งแต่ท่อนล่างลงมา เนื่องจากฝนรินเลยกลายเป็นช้างเผือกครึ่งตัว เล่นขี้โคลนแล้วก็ถูครับ เคยเห็นช้างเผือกตัวเล็กไหม <laughs> อร่อยมากกินดิน จะกลายเป็นช้างเผือกได้เราต้องกินดิน เมื่อช้างเผือกปะทะหมาสีเผือกเอาไปไหนแล้ว ไหนล่ะ ช้างเผือก ปะทะหมาเผือก โอ้ โอ้ โอ้ยตดด้วย เฮ้ยบัวบาน บัวตูมไปหานั่นน่ะ หมาชื่อบัวตูมนะครับโอ้ย เล่นกันละสองคน อือหือ บัวตูมกับบัวบาน เฮ้ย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  อือหือ ช้างเผือก มันมีแพนด้านะ โอ้โห เดี๋ยวก็ลื่นล้มหรอก หมาก็ชอบไปแหย่นะฮะ โอ้ย สไลด์สไลด์ โอ้ยมีความสุข ช้างเผือกคัน ช้างเผือกขาอ่อน ช้างเผือกนอน ช้างเผือกแลบลิ้น ช้างเผือกโชว์งา ช้างเผือกไถล แล้วก็นอน โอ้ สีทูโทนด้วยฮะ โอ้ย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้บัวบานด้วยนะครับ นิ่งแล้ว ช้างเผือกไล่หมาเผือก <laughs> เออ อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย เนื้อ นี่บัวบานนะเว้ย กินดินครับ กินดินคืออาการท้องเสีย ยังทรงตัวเรื่อยๆ นะฮะ ยังไม่ให้เขากล้ากินสับปะรด บัวบานเป็นช้างที่เมื่อกินสับปะรดปุ๊บ ท้องเสีย เนี่ย อ่ะ ตอนนี้ชื่อบัวบาน ตอนนั้นชื่อบัวตูม บัวตูมบอกเล่นด้วย บัวบานบอกไปไกลเลย เอา เอา เจ้า เออ อย่ามาซ่านะ รู้จักบัวบานหรือเปล่า เป็นอะไรกินดิน ไปดูใกล้นะ ทำไมถึงกินดิน อยากเล่นด้วย เยอะ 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 จะเล่นยังไงเราคนละไซส์เลย พ่อไปเล่นด้วยก็โดนเองทับตายสิ โอ้ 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 นี่ เห็นไหมพ่อ ลูกขาอ่อนของผมเอง ลูกขาอ่อนผมเท่ไหม เนี่ย บัวบานเห่าคืนนะเว้ย <laughs> นี่ เฮ้ย เขาก็ไล่เอาหรอก บัวตูม ก็มาดิ ก็มาดิ อันนั้นก็เห่าเหลือเกิน <laughs> ฝนก็เริ่มตกแรงแล้วนะฮะ ก็ปล่อยให้เขาเล่นน้ำฝน คลายเครียดบ้าง อุ้ย ฟ้าแลบ แล้วอิ่มแล้วก็จะนำไป ผูกไว้ตรงที่ ฝนไม่สาดนะเพื่อให้เขานอน โอ้โอ้ย ลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามในช่อง Elephant Thailand ด้วยนะครับ ถ้าสนใจแหวนหางช้างของขลังจากช้างก็สามารถทักเข้ามาได้ที่เพจ แหวนหางช้างของขลังจากช้างครับผม ไปเข้านอน